สวัสดีค่ะทุกคนที่เห็นอยู่นี่คือหมูยอนะคะ หมูยอปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่หลากหลายรูปแบบนะคะ หลายยี่ห้อ แล้วส่วนผสมด้านในเขาก็จะมีพริกไทยดำพริกไทยขาว ให้เลือกหลากหลายกลิ่นหลากหลายรสชาตินะคะ ปัจจุบันนิยมใช้พริกไทยดำนำมาผสมในเนื้อของหมูยอค่ะ เพราะว่าพริกไทยดำมีประโยชน์มากๆในการที่นำมาผสมแล้วเพิ่มคุณค่าของหมูยอได้อีกนะคะ แถมยังมีกลิ่นและรสชาติที่ดีมากๆ ตอนนี้หมูยอพริกไทยดำก็จะเป็นอะไรที่นิยมกันมากๆในปัจจุบันนะคะแม่นกขอนำประโยชน์ของหมูยอบอกกันสักเล็กน้อยนะคะ หมูยอมีโปรตีนมีประโยชน์ต่อร่างกาย อีกทั้งยังมีเครื่องเทศที่มีสรรพคุณหลากหลาย เช่นพริกไทย มีสารชื่อว่าพิเพอรีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ในผู้สูงอายุนะคะ ฉะนั้นแล้วประโยชน์ที่อยู่ในหมูยอก็คือพริกไทยดำนะคะ มีประโยชน์มาก ใครที่ชอบรับประทานหมูยอก็รับประทานพริกไทยดำที่อยู่ในนั้นด้วยก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายและรักษาสุขภาพได้ดีนะคะ หลากหลายเมนูที่นำไปทำโดยมีหมูยอเป็นตัวประกอบก็อย่างที่เราเห็นก็จะมีเมนูส้มตำใส่หมูยอ ยำหมูยอ ทอดหมูยอ แล้วก็มีอีกมากมายหลากหลายเมนูนะคะ จากผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าหมูยอ ก็ให้ทุกคนเลือกรับประทานดูนะคะ จะในรูปแบบไหนก็ตามก็ให้รับประทานในปริมาณที่เหมาะสม จะทำให้มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนนำหมูยอมารับประทาน แนะนำให้นำมาลวกน้ำร้อนให้สุกใหม่อีกรอบนึงนะคะ หรือนำไปทอดนะคะ เพื่อผ่านความร้อนฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ คลิปนี้นำมาฝากให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเรื่องหมูยอนะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ